โอ้ ได้ปะ โอ้หลุด อ๋อพี่น้อง ขอตบใหญ่เลย โอ้แทง จนดอนออกเนาะ โอ้พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ได้ปลาคอใหญ่แล้วตัวหนึ่งเนาะปลาเฮมเขากะ โอ้คันนี้ถือปลาดุกเลยพี่น้อง ปลา มาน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  โอ้ปลาดุกแม่ไข่แล้วพี่น้อง อืม คันแรกแห้งมานพี่น้อง ปลาปลาดุกแม่ไข่เลยพี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สกูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง หลังจากเงี้ยงหอยมากอะมาหาใส่เบ็ดปลาต่อเนาะ หลังแรกก็มาเลยพี่น้อง อ่าเพิ่นกำลังหักเงี่ยงอยู่เนาะ บ่าวจรกับเสียวพี่น้องเวลาหักเงี่ยงเนาะอย่ามันปักมือ ปักมือนอนให้เบิดคืนเลยนี่ อ่ากำลังเปลี่ยนเหยื่อเนาะ มื้อนี้ก็สิใส่เบ็ดปลาในพี่น้องแล้วก็สิไปหา แทงปลาเนาะ มื้อนี้ก็ซื้อเฮมมา สิไปหาแทงปลา สิไปหาแทงตามห้วยตามห้องเนาะก็ตาม หนองนาน้ำ ต่อทางที่สองเอาพี่น้อง เป็นไงมานบ่ โอ้ยหลุดพี่น้อง ครับ มายามซ่าพุ่นเนาะ เบ็ดก็ใส่บริไลเนาะพี่น้องประมาณ สิบหลังเนาะ ให้เพิ่นเป็นคนใส่เนาะ โอ้หลังนี้ก็รุดเนาะ บ่หัวปลาหรือว่ากระปูเนาะกิน เป็นได้หลังนี้ โอ้หลังนี้หลอนเนาะ โอ้วันใส่วันกระสั้นกันนะพี่น้อง หลังนี้ก็ร้อน ตอนนี้ก็กลับมาเถียงเนาะพี่น้องมาเอาเบ็ดไป ใส่เพิ่มเนาะ อ้ายเพิ่นก็เอาเบ็ดไปใส่สิบหลังเนาะเพราะว่า มันหน่อยโพด ก็สิเอาไปเพิ่มอีกเนาะ เอาจอนกะ สิเตรียมเหมไปนำพี่น้อง เหมแทงป่าเนาะ พอเห็นป่าเขาก็สิแทงเงานำ เหมก็ซื้อมาสองอันเนาะพี่น้องก็ บ่าวจอนก็ให้น้องชายอันหนึ่งเนาะอยู่บ้านก็เอามาอันหนึ่ง เผื่อเพิ่นอยากไปหาปลาอยู่บ้านเนาะ อ้ายเพิ่นก็ยายเบ็ดอยู่เนาะ เฮาก็สิหาเยื่องตามหนองก่อนเนาะพี่น้อง เผื่อพ่อปลาคอใหญ่ พอแล้วพี่น้อง ขอน้อย ตั้งแต่สมัยตอนบ่จอนยังน้อยก็ ไปหาเลาะแท่งปลากระม่วนในพี่น้องตาม ทุ่งนาเนาะ ไปหลายคนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ สมัยตะกี้ก็หาหยังกระม่วนเนาะพี่น้องเพราะว่าปูปลามันก็หลายเนาะ แต่คูเมอร์นี่คนใส่เครื่องสอดเนาะพี่น้อง ปูปลาก็บ่ค่อยมีเนาะ หาหยังก็บ่ค่อยได้เนาะพี่น้องคูเมอร์นี่ก็ ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็แทงกบได้พี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เลย แทงถือขามันเนาะ มานมานพี่น้องมานี่ มื้อนี้ก็หาทั้งกบหาทั้งปลาเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดไปน้ำเห็นกบกะ แทงเอาน้ำเนาะหาช่องกบพี่น้องยามกลางคืนเนาะตามตาฝั่ง ตามตาฝั่งกะมีแต่กบตัวใหญ่เนาะพี่น้องมีแต่แม่มันเนาะ เห็นกะเอาเหมแทงเอาน้ำเนาะ โอ้น้ำฝนตกใหม่กะน้ำขุ่นเนาะพี่น้องน้ำมันบ่ใสเนาะ คือตอนบ่จรมาใส่เวทตอนนั้นกะน้ำมันใสเนาะน้ำกะบ่หลายปานนี้ สิบมีอยู่ว่าปลา ฝนกะหากะหยุดตกเนาะพี่น้อง บางช่วงบางตอนบ่จรก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ยามเบ็ดแล้วเขาก็สิมา แทงปลาต่อเนาะพี่น้อง ก็สิมาแทงตามน้องอ้ายเพิ่นเนาะ เบ็ดปลาเขาก็ยังยามบ่ทันเบิดเนาะพี่น้อง ก็ยัง ซุ่มที่ใส่ในห้องเนาะยังบ่ทันไปยาม ปลาก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้อง โอ้ ได้ปะ โอ้หลุด อ๋อพี่น้อง ขอตบใหญ่เลย โอ้แทง จนดอนออกเนาะ โอ้พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ได้ปลาคอใหญ่แล้วตัวหนึ่งเนาะปลาเฮมเขากะ โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องสำแขนนี่เนาะ ตอนนี้เขากะสิมาเก็บกู้เบ็ดอยู่ในห้วยเนาะพี่น้อง ว่าตอนเช้าเขากะบ่ได้มากู้เนาะกะสิกู้ไปตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะ หลังนี้ติดแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาน้อยเนาะ ปลาเข่งน้อย พี่น้องหลังนี้ติดปลาดุกเลยป้าตะ ปลาใหญ่ปานใดเนาะ เข้าคลองเรียบร้อย โอ้พี่น้อง มันเด้อ ปลาคอเลยพี่น้อง ขอไง ไปไป โอ้ โอ้เกือบได้พี่น้อง โอ้ ทั้งปลาเบ็ดทั้งปลา แท่งเอามานี่เด้อพี่น้อง ไปไปกันต่อ นี่พี่น้องหลังนี้ก็ติดปลาดุกอีกแหละปลา ปลาดุกในห้วยตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด เอาเถอะ โอ้ เอา เสียงอายเปิดมาปลดเนาะ ปลาดุกตามธรรมชาติเนาะพี่น้องโตก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด ผมขึ้นไปห้างนี้อยู่ ระวังเด้อระวังปักเด้อ เอามาไว้ป่นมือไว้แจ่วนะพี่น้อง ใส่ของ มาเบิ่งคันในนองกันพี่น้องคันในนองกันยังสองหลังเนาะ โอ้ติดแล้วพี่น้องหลังนี้กัน โอ้ยหักมีแต่ปลาดุกน้อยเนาะพี่น้อง ถึงแต่ปลาดุกน้อยโอ้ อ่ะเป็นพด หลังสุดท้ายมาบ่เนาะหลังสุดท้ายเฮา ถือบ่ โอ้หลังสุดท้ายกลับมานั่นเลยพี่น้อง อ่า หากมีแต่ปลาดุกน้อยเนาะ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด บ่เอาขึ้นพวกมันสิรุด โอ้มันได้ไตตาหักแท้ แต่ปลาดุกน้อย เบ็ดเฮากับกู้เบ็ดแล้วเนาะพี่น้องเฮากับ สิเมื่อสรุปปลาอยู่เถียงนาเนาะว่าเฮาสิได้กบได้ปลาหลายส่ำใด ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาเบ็ดเฮาก็ได้หลายโตเติบเนาะ ได้ปลาดุกน้อยห้าโตเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลานิลเนาะ แล้วก็ปลา อันนี้บ่ฮู้ว่าปลาหยังเนาะน่าจะเป็นปลา ปลาขาวหรือปลาสวดเลยเนาะพี่น้อง กับปลาเข็ง ปลาคอใหญ่สิเป็นปลา ที่แท่งอะเนาะ แล้วก็ปลาคอเนาะพี่น้อง ก็แล้วก็คบเนาะคบกับแท่งเอาเนาะ ก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้อง ได้ทั้งปลาดุกปลาขอเนาะ วันนี้ไปก็บ่เสียเที่ยวเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็น กบที่บ่จรไปใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดกบยามแลงเนาะพี่น้อง ใส่ยามแลงว่าสิไปเยื่องผาฝนตกห้ำเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้เยื่องเนาะ ก็เลยไปเก็บกู้เบ็ดตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะมา ฝนตกห้ำก่อนกบมันก็บ่กินเบ็ดเนาะ กบเบ็ดเฮาก็ได้กบน้อยอยู่ประมาณสามตัวเนาะพี่น้อง ฝนตกห้ำก่อน ถ้ามือใดแดดๆมาใส่ตามห้วยตามห้องกันน่ะสิได้เนาะพี่น้องกบกะ เพราะว่ากบมันก็มีหลายอยู่เนาะ บ่จรมาใส่กะพอดีฝนตกห้ามพอดีเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้เยื่องซ้ำเนาะ มื้อหน้าก็แก้มือใหม่เนาะพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จรนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง